หมอวรงค์กาง3ข้อเรียกร้องม็อบให้ดูชัดๆมีแต่นักการเมืองอีแอบที่ได้ประโยชน์ด้านอดีตพระพุทธอิสระฝากถึงธนาธรและพวกหยุดตอนนี้ก็ยังไม่สายจากกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานกลุ่มไทยภักดีได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเพื่อแจกแจงถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของกลุ่มทุนต่างชาติที่สนับสนุนไอลอองค์กรที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเสนอร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศพร้อมชี้แจงว่าการที่เรายอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับในอนาคตต่างชาติก็สามารถแทรกแซงประเทศไทยผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขกฎหมายต่างๆได้ง่ายล่าสุดนายแพทย์วรงค์ได้โพสต์ข้อความถึงกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จากการชุมนุมในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันว่าม็อบนี้ใครได้ประโยชน์มาดูข้อเรียกร้อง3ข้อของม็อบว่าใครได้ประโยชน์ 1. นายกลาออกที่สำคัญคือให้เลือกนายกใหม่ในสภาแต่ต้องไม่เอาสุดารัตน์คิดว่าใครได้ประโยชน์เพราะน้องๆเหล่านี้คงไม่ได้ตั้งคณะรัฐมนตรีเองมาเป็นนายกกันเองประโยชน์คงหนีไม่พ้นนักการเมือง 2. ตั้งสสร.เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับยังมองไม่ออกว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรนอกจากนักการเมืองต้องการแก้สิ่งที่พวกตนเองต้องการ 3. ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ความจริงคือปฏิรูปเชิงปฏิวัติเพราะต้องการล้มล้างแทบมองไม่เห็นประโยชน์ใดๆของประชาชนแต่ที่แน่ๆนี่คือการพยายามสร้างอำนาจต่อรองของนักการเมืองที่เคยเขียนหนังสือว่าต้องการมีอำนาจเพื่อต่อรองกับจุดๆๆและใฝ่ฝันอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็น Republic of Thailand การออกมาเรียกร้องของม็อบครั้งนี้จึงมีแต่ประโยชน์ของนักการเมืองที่ทำตัวเป็นอีแอบมุดใต้กระโปรงเด็กไม่กล้าออกมาเรียกร้องเองทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ออกมาร่วมด้วยในทางกลับกันมีแต่ประชาชนร่วมกันแสดงออกที่จะช่วยกันปกป้องสถาบันขณะที่อดีตพระพุทธอิสระฝากถึงธนาธรและพวกหยุดตอนนี้ก็ยังคงไม่สายหากดันทุรังจะเจออีกหลายข้อหาอดีตพระพุทธอิสระได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเมื่อกล้าที่จะรบก็อย่ากลัวที่จะพบบาดแผล เห็นภาพธรกับพวกเดินทางไปสน.พญาไทเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฐานสงสัยว่าจะละเมิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 จากการสังเกตดูสีหน้าแววตาของธรและพวก ที่เห็นดูท่าน่าจะกังวลไม่ใช่น้อยอยากบอกธรว่าพุทธอิสระต้องขออภัยที่เป็นเหตุให้ธรและพวกต้องกังวลปัญหาเรื่องนี้มันแก้ได้ไม่ยากดอกธรแค่ธรและพวกมีจิตสำนึกรักชาติรักแผ่นดินและคิดจะตอบแทนคุณบ้างไม่ใช่วันๆเอาแต่จะแสวงหาวิธีแย่งชิงอำนาจหาผลประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ธรยิ่งละโมบมักใหญ่ไฟสูงจนไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ พยายามตีตนเสมอท่านเช่นนี้มันจะทำให้ธรและพวกคงต้องเหนื่อยแทบสายตัวจะขาดเลยทีเดียวแหละ แต่ผลตอบรับที่ธรและพวกจะได้รับก็คือภาพวิมานในปุยเมฆเท่านั้นแหละธร หยุดได้ตอนนี้ก็ยังคงไม่สายเกินไปหากยังแข็งขืนดื้อรั้นดันทุรังลุยต่อเช่นนั้นธรและพวกคงต้องเจอข้อสงสัยที่พุทธอิสระเตรียมไว้อีกหลายข้อกล่าวหา เราไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ธรและพวกมีสีหน้าและแววตาซีดเซียววิตกกังวลออกสื่อเช่นนี้ดอกนะ มันยังไม่สายเกินไปดอกธรที่จะหยุดแต่เดี๋ยวธรก็จะบอกว่านี่มันเป็นสิทธิของธรและพวกอีกนั่นแหละถ้าเช่นนั้นพุทธอิสระก็มีสิทธิ์ที่จะต้องสงสัยในพฤติกรรมของธรและพวกว่าน่าจะละเมิดประมวลกฎหมายอาญาและอีกหลายมาตราเลยทีเดียวแหละธร อ้อแล้วอย่าไปแถกแถกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่จงใจกลั่นแกล้งคุกคามอีกนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าธรและพวกทำผิดกฎหมายจริงหรือเปล่าล่ะหากธรและพวกไม่ผิดธรก็มีสิทธิ์ที่แจ้งความกลับต่อพุทธอิสระได้แบบนี้ล่ะที่เขาเรียกว่าวิถีประชาธิปไตยธรคงเข้าใจนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย